คุณผู้ชมรู้กันไหมครับว่ากองทัพอากาศไทยของเราเนี่ยมีเครื่องบินมือสองจากประเทศเยอรมันที่ซื้อมาในราคาแค่ลำละ 1 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ Alpha Jet มันเป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝรั่งเศสและเยอรมนีตะวันตกในช่วงยุคสงครามเย็น โดยมันมีขนาดที่เล็กและสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งจรวดไม่นำวิถี ระเบิดหลากหลายรุ่นทำให้เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีสนับสนุนภาคพื้นดิน โดยที่กองทัพไทยได้ไปจัดหามาจากประเทศเยอรมนีที่ได้ปลดประจำการแล้ว แต่ยังคงเหลือชั่วโมงการบินอยู่เยอะ เนื่องจากเยอรมนีไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานแล้ว จึงได้เสนอขายให้กับกองทัพไทยเพียงลำละ 1 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ โดยกองทัพไทยเนี่ยได้ซื้อมาทั้งหมด 25 ลำ โดยที่ 20 ลำเนี่ยสำหรับใช้จริง และอีก 5 ลำนำมาเป็นอะไหล่สำรอง กองทัพไทยได้ใช้มันในหลากหลายภารกิจ แม้กระทั่งภารกิจทำฝนหลวง นอกจากนี้กองทัพยังได้มีการปรับปรุงและอัปเกรดเครื่องบิน Alpha Jet ให้มีความทันสมัย และใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน